สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ฮอดบ้านด่านแล้ว
มาตรงมา ตรงมา เบิ่งทางนั้นดูนะ
มาเลย มาเลยครับ ควักอยู่นั่น มาเลย ตรงอีกหน่อย
ยาวไปก่อน ทางนู้นก่อน อย่าฟ้าวหักเด้อ
โอ้ แคบจนพอประตูมันสูดบ่ได้ครับ
ยาวไปนู่นก่อน
รถเฮามันใหญ่กว่ารถสามคันที่ผ่านมาติ
ไปได้บ่ ทางนู้นน่ะ ทางจะฟ้าวหัก ยาวไปก่อน ขวาไปก่อน ขวาไปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้บ่ละ ยาวไปก่อนเลย ยาวไปก่อน ยาวไปก่อน ยาวไป ยาวไป ยาวไปเลย ยาวไปก่อน ยาวไปก่อน
โอ้ แน่นดีๆ พุ่นน่ะ ดึงบ่ได้ปะ
ได้บ่ ได้บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ็ดจั่งใด๋สิเข้าได้เนาะ ทางมันคือน้อยกว่าซุเทื่อ
ถอยหลังไปก่อน ถอยหลังก่อน แม่น มันเข้าบ่ได้ดอก ถอยไปก่อน
โอ้ รถบัสบ่ทันได้เข้าจักคัน
เจ้าเบิ่งทางนี้ให้เด้อ บ่ได้ ถอยหลังไปก่อน ถอยไปก่อน
ถอย ถอย
พอ พอ ขี้เกียจแล้วเนี่ย บ่ได้ บ่ได้ พ่อน้องไปเข้าทางนู้น เบียดเบิดทั้งสองทางเลย
ไปกลับมาใหม่ ไปกลับมาใหม่ ไปแล้ว ไปกลับรถ ไปกลับรถอยู่พู้นมา เออ ไปกลับรถอยู่เดิ่นพู้นมา แม่น พองวดก่อนมาไล่นี่นะ
พ่อพญาไปบอกข้างหลังให้แน่ไป
มันออก เดี๋ยว เดี๋ยว มันออกบ่ได้ มันออกบ่ได้
พ่อทางหน้าต่อไม้เด้อ
เอาบอกท้ายรถพ่อเนี่ย อาจารย์ไพจิตร
อาจารย์บอกเนี่ย เบียดเบิดเลย โอ้ ถอยไป ถอยไป ถอยไปเลย ถอยไปเลย อาจารย์ อาจารย์ เบิ่งทางพุ้นดู เบิ่งทางขวาดู ถอยไป ถอยไป เข้าบ่ได้ดอก
โอ้ มันเข้ายากจริง
ถอยออกไปเลย
มางวดนั้นบ่ได้มาลายนี่ครับพี่น้องครับ มาลาย มาฝั่งซ้ายมือ มาฝั่งซ้ายมือแล้วก็โค้งมา
ระวังทางขวาต้นไม้เด้อ ต้นไม้มีบ่ ไปก็ไปจับรถพุ่น
มันเข้าบ่ได้พุ่น ไปอวยมาจากพุ่นมาพี้ มาเข้าทางพี้
เข้าได้เสียง เขาบ่ได้เข้าลายนี่ได้ว่างั้นน่ะ
มันสิตกลงทาง
ใส่ตัวใหม่
มันสิตกลงทาง กะเทียมันลงมันสิตกทาง ไปกลับมาใหม่ ซ้ายหมดเลย <laughs> โอ้ย เนาะ มันทางแคบเนาะ อ้าว ไป ถอยเข้ามา ถอยเอา ถอยเอา เนาะ เข้าได้แล้วก็อยู่เข้าได้ รถคันนี้มันเข้าได้นะ มันสั้นกว่ากัน สิไปอวยรถมา
จังใดคือเข้าบ่ได้ มันบ่มีจังหวะเลี้ยวติ
เออ มันนั่น เพราะว่างวดก่อนมาทางพุ่นมาพี้ดิ โอ้ ดอกอะเลาพี่น้อง นี่เขาเรียกว่าดอกอะเลา โอ้ รถคันนี้คือเข้าง่ายแท้ <laughs> โอ้ย ผมซื้อว่ารถใหญ่รถน้อยเนาะ เนาะ เอ้ นี่เบิ่งคันนี้ครับ ฝีมือบ่แพ้กันคือกัน ที่ว่าสิถอยเข้าคันนี้ก็ได้ เบิ่งสัญญาณมือ เบิ่งสัญญาณมือ บ่อนคาคนเสื้อดำน่ะบ่เนาะ คนเสื้อดำคือบ่หลบหน่อยเนาะ <laughs> เคาะรถเลย เคาะรถเลย บ่เคาะรถบ่ได้ยินดิ
มา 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 มาเลย มาเลย ตรง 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 ไป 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 ไปหมดเลย
<coughs>
ไป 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 มาเลย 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 มาเลย
เอาบัดหักซ้ายมาเลยบัด ซ้ายมา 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 โอ้ย มันมาคาหลักอันนี้อีกแล้ว ซ้ายเลย ซ้ายเลย อ้าว ได้แล้ว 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 บาดที่นี่
ถอย ถอย เดินตามไปยัง
โยกหน่อยหนึ่ง เอาจับปิ้นเลยบาดนี้ เอ้ย ว่าไงนะ กลับล้อตรงมาเลย ยังตรงบ่ทันได้ตกขอบเด้ ตรงบ่ทันได้มีตกขอบ เออ เพื่อความแน่ใจ เออ หน้าเขาก็ได้ เอาก้นเขาก็ได้ ตรงมา ตรงมา อีตกขอบตรงไป
มาขวามา มาขวามาเลย เข้าสนามเลย เข้าสนามเลย มา
เอางวดก่อน เฮาจอดหนทางมัน
เดี๋ยวเดินหน้าไปก่อน เดินหน้าเข้าสนาม มาลงนี่ มาลงนี่ มา จอด จอด ออกมาพี้ เราเข้าไปพุ้น นี่ มาแต่เช้าเลย แต่เช้าเลย
ไป ได้ท่าแล้ว เอ้า ได้ท่ากว่าหมู่แล้ว
ไปเลย ยาวเลย
ป๋าน้องเสียวหน้าเขาได้หั่นบาดนี้ ป๋าน้องเอาหน้าเขาได้บาดที่นี่ เอาบาดนี้ หน้าเขากับหลังเขาได้ง่ายกว่ากัน เอาถอย ถอย
ไป ถอยไป พอ พอ เบิ่งกระจกน่ะ เบิ่งกระจก พอ เข้ามาเลย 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 เบิ่งแต่กระจก เบียดกระจก อย่าเบียดทางนี้หลาย เบิ่งกระจก เบิ่งกระจก มา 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 หากระจกมันบิดมา เอากระจกมันบิด
บ่หวิด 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 ถอยไหม มันบ่ไปเด้ สุกบ่แห้งแล้วบ่ไป
ลูกนิดเดียว พอ พอ อย่าไปหลาย มา เข้ามาบัดนี้ ให้บิดกระจกเนี่ย มา มา บิดกระจก
เออ บิดแล้ว บิดแล้ว
มา มา เข้ามา
มาเลย มาเลย
อีก อีก เลี้ยวอีก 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 มา
บ่เลี้ยวบ่ได้ มาเลย
เอาลง ขึ้นล้อตรงมาดิ ขึ้นล้อตรง มายาวมา ยาวมา ยาวมาอีก มาอีก เอา ขวามาเลย มาขวามาเลย มา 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 มาอีก เดี๋ยว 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 ขึ้นล้อตรงไปก่อนป๋า ขึ้นล้อตรง
เอาถอยก่อน ถอยก่อน ถอยอีกนิดนึง
ถอยตรง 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 ตีวงไหม มันสุดแล้ว ไม่ ไม่ ไม่ต้อง
โอ้ อย่าไปหลาย อย่าไปหลาย
เอาซ้ายไป คราวนี้ซ้าย ซ้าย หักซ้ายหมด
มาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวมาบ่ได้ ขึ้นล้อไปยาวเลย ทีพุ้นแม่ ทีพุ้นได้บ่ หลังว่างบ่ บ่หลังว่างบ่
มาเลย มาเลย มา มา พ่อมาถึงนี่ก็บ่เป็นหยัง
ลง
ลงมานี่
จะหยุด
ลงมานี่ก็บ่เป็นหยัง
บ่ได้ยินกันเลย
ยาวมานี่นะ ให้เราลงมานี่ก็ได้ ให้เราลงมานี่ก็ได้
เอาจากไผ เอาฟังกันบ่เนาะบัด
ยาวมาโลดเนี่ย
เอ้ย
มาเลย ยาวมาเลย
ทั้งผู้บอกมา ทั้งผู้บอกถอย เอา จะฟังไว้หน่อย <laughs> เข้าใจ เข้าใจ ผู้บอกถอยก็บอกถอย ผู้บอกมาก็บอกมา จะเดี๋ยวจังได๋โชเฟอร์ จักหน่อยโดดหน้าต่างหนีซะเนาะ <laughs> ย่านโชเฟอร์โดดประตูหนีอยู่ ให้ลงมาสนามพี้ก็ได้จารย์ เอา ลุ้นคันนี้สิเข้าได้บ่ <laughs> เอาเบิ่งกัน เบิ่งกัน <laughs> จั่งค่อยสิปิดคลิปครับพี่น้องครับ <laughs> เข้าได้เลยเว้ย เก่ง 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 เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ป๋าน้องเข้าได้อีหลีครับน้องครับ เข้าได้แล้ว <laughs> อันแม่นผมนี่โดดประตูหนีเลยดิ <laughs> ผู้หนึ่งบอกถอย ผู้หนึ่งบอกมาอยู่ ไปแล้วครับพี่น้องครับ